เติมเต็มร่มเงาให้บ้านอย่างมีเอกลักษณ์ ด้วยหลังคากันสาดที่มีทั้งความสวยงามและคุณภาพ สะท้อนรสนิยมที่โดดเด่นในสไตล์คุณ จาก ROOVTECT วันนี้ ROOVTECT พามาชมอีกหนึ่งงานตัวอย่างที่โดดเด่นด้วยเชิงชายดีไซน์พิเศษแบบ Contemporary Classical ด้วยเส้นสายที่เป็นเอกลักษณ์ มาพร้อมความแข็งแรงด้วยโครงสร้างเหล็กมาตรฐาน JS จากประเทศญี่ปุ่น ปิดผิวทำสีได้อย่างเรียบร้อยสวยงาม ด้วยงานพ่นสีทรายแบบอุตสาหกรรมถึง 3 ชั้น มาพร้อมการปกป้องคุณจากแดดและฝนแต่ไม่บดบังแสงจากธรรมชาติ ด้วยหลังคาทึบแสงอะคริลิกจาก Shinkolite ที่มีคุณสมบัติในการป้องกันรังสี UV เพิ่มพื้นที่ใต้หลังคาได้มากขึ้นด้วยโครงสร้างที่เชื่อมต่อออกจากตัวบ้านแบบไร้เสา ยึดติดด้วยน็อตสแตนเลสกันสนิม ช่วยยืดอายุการใช้งานของหลังคาให้ยาวนานมากยิ่งขึ้น ปิดท้ายด้วยงานติดตั้งที่รวดเร็วและสวยงามด้วยระบบ Knockdown จาก ROOVTECT